ครับผมก็มาถึงเมนูผัดพริกขิงปลาฟูนะครับ ความสำคัญก็คือเราต้องทอดปลาดุกฟูหรือปลาฟูก่อนนะครับแล้วก็มาผัดกับเครื่องนะครับเครื่องแกงที่เราใช้ในวันนี้เป็นกลุ่มของแกงคั่วนะครับไม่มีเครื่องเทศแล้วก็มาปรุงรสให้ค่อนหวานเค็มจากประวัติพบว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็มีการทำผัดพริกขิงเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ามีครั้งแรกเมื่อไหร่ไม่มีบันทึกไว้นะครับตัวผัดพริกขิงเองเนี่ยนะครับแม้มีชื่อคำว่าขิงปรากฏแต่ว่าก็ไม่ได้มีการใส่ขิงในส่วนผสมเพียงแต่ว่าระดับของความเผ็ดของอาหารเมนูนี้เนี่ยจะมีความเผ็ดระดับเดียวกับขิงก็คือไม่เผ็ดมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันครับ เริ่มจากการใส่พริกนะครับลงไปครับอันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำครับ และเกลือครับ จากนั้นโขลกพริกและเกลือให้ละเอียดครับ ตามด้วยผิวมะกรูดครับ และตามด้วยกระเทียมครับ กะปิครับ ทำจนส่วนผสมละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลาฟูนะครับใส่ไปทีละทัพพีนะครับ พอปลาดุกเขาหยุดสะดุ้งนะครับเราก็จับพับเข้าไปครับ ทีนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนการผัดนะครับหลังจากเราทอดปลาดุกแล้วนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับตามด้วยน้ำพริกแกงครับ หลังจากนั้นนะครับเบาไฟอ่อนที่สุดครับ แล้วใส่เนื้อปลานะครับลงผสมครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูจัดเสิร์ฟกันครับ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟนะครับ เราโรยใบมะกรูดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีก ครับเพื่อให้ความหอมเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ จัดเสิร์ฟครับ เสร็จแล้วนะครับ หอมมากเลยนะครับ ผัดพริกขิงปลาฟูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเสบียงกลางรับภูมิปัญญาการถนอมอาหารนะครับ แถมยังอร่อยมากด้วยครับ เดี๋ยวลองทำกันดูนะครับ